สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะคุณครูก็มาสอนนักเรียนนะคะในเรื่องของศิลปะสื่อสารนะคะ ไปดูว่าเราเรียนเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรค่ะนะคะในเรื่องของศิลปะสื่อสารนะคะ นักเรียนก็จะสามารถถ่ายทอดความคิดความรู้สึกจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่นักเรียนได้ พบเจอพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็สามารถบรรยายเหตุผลวิธีการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์นะคะ แล้วก็รู้จักการดูแลเทคนิคอุปกรณ์นะคะ วัสดุในการใช้ด้วยนะคะแล้วก็ระบุสิ่งที่ชื่นชมและที่ควรปรับปรุงในงานศิลปะของตนเองค่ะ ไปดูความหมายเลยนะคะว่าศิลป์สื่อสารหมายถึงอะไรนะคะงานทัศนศิลป์นะคะก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ สื่อสารอารมณ์ความรู้สึกของผู้วาดหรือตัวนักเรียนเองนี่แหละค่ะนะคะ แสดงออกทางงานทัศนศิลป์นะคะ โดยการใช้ทัศนธาตุต่างๆ ในการสร้างสรรค์นะคะ งานทัศนศิลป์เนี่ยก็มีหลายประเภทใช่ไหมคะ ยังจำได้ไหมอย่างเช่นมีการวาด การปั้นนะคะ การพิมพ์ภาพนะคะ เหล่านี้นะคะ เราใช้ทัศนธาตุนะคะ ทัศนธาตุนะคะ ก็คือเส้นสีรูปร่างรูปทรงนั่นเองค่ะนำมาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะนะคะ ไปดูเรื่องแรกเลยค่ะ นะคะ ทัศนศิลป์นะคะ ก็ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจหรือบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ได้ในหลากหลายเหตุการณ์นะคะ ไปดูว่าเหตุการณ์ที่ประทับใจหรือเหตุการณ์ต่างๆนี่นะคะ เราสามารถมาบอกได้ยังไงบ้างนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ภาพความประทับใจในวันสำคัญต่างๆนะคะ รูปที่ครูได้เอามาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ วันสงกรานต์นะคะ เราก็เข้าวัดไปก่อเจดีย์ทรายนะคะ ก็เป็นภาพเกี่ยวกับเด็กนะคะกำลังก่อเจดีย์ทรายช่วยกันก่อเจดีย์ทรายนะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ นี่คือ เรื่องของวัน ความประทับใจในวันสำคัญต่างๆนะคะ หรือสงกรานต์นะคะ ลอยกระทงนะคะ แบบนี้คือวันสำคัญต่างๆนั่นเองค่ะ ประทับใจแล้วก็นำมาวาดเป็นภาพนะคะ ตัวอย่างภาพที่2นะคะ ความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์นะคะ นักเรียนบางคนนะคะ อาจจะชอบเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็ มีสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะคะ อย่างเช่นคุณครูก็เลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัขนะคะ เรามีความประทับใจแบบไหน เราเคย ให้อาหารแมว หรือว่าเราเคยเล่นกับแมว เราเลี้ยงไก่นะ อย่างนี้ อย่างในตัวอย่างนี้ค่ะ เราก็วาดภาพเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่เราประทับใจนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพประทับใจกับเหตุการณ์ต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ก็หมายความว่าสิ่งที่เราได้ไปพบเจอด้วยตัวเองนะคะ หรือสิ่งที่เราไปเห็นนะคะ พบเจอด้วยตัวเองก็อย่างเช่น สิ่งที่เราภาพที่เราไปเที่ยวนะคะ อย่างเช่นไปเที่ยวทะเลนะคะ ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ประทับใจ หรือเหตุการณ์ที่เราเห็นนะคะ อย่างเช่น เราไปเห็นตลาดนะคะมีแม่ค้าขายของเยอะแยะเลยแบบนี้นะคะเราก็เรียกว่าเป็นความเหตุการณ์นะที่เราได้ไปพบเจอด้วยตนเองนั่นเองค่ะนะคะทั้ง3รูปแบบนะคะก็คือ 1. ความประทับใจเกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆนะคะเราก็นำมาวาดเกิดความประทับใจแล้วก็นำมาวาดเป็นภาพนะคะความประทับใจเกี่ยวกับสัตว์นะคะคือสิ่งที่เราชอบนะเราเลี้ยงสัตว์มาเราก็นำมาวาดเกี่ยวกับความประทับใจหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เราได้พบเจอในชีวิตประจำวันของเรานะคะเราก็สามารถนำมาวาดภาพได้นะคะ โดยสรุปนะคะศิลป์สื่อสารนะคะก็คือการสร้างสรรค์ผลงานในการวาดภาพนะคะเราสามารถบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะทำให้เรารับรู้ถึงความสามารถของตนเองว่าเราสามารถ วาดภาพหรือสื่อสารได้มากแค่ไหนนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ภูมิใจในผลงานของตนเองนะคะ มีข้อผิดพลาดอะไรเราก็สามารถนำไปปรับปรุงนะคะระบายสียังไม่สวยหรือยังวาดภาพไม่ตรงกับหัวข้อเราก็สามารถนำมาแก้ไขได้นะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็มีงานที่ให้นักเรียนทำนะคะคือให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์โดยการวาดภาพระบายสีหัวข้อสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะนักเรียนมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านไหมคะถ้ามีนะคะอย่างเช่นบางคนอาจจะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดหรือบางคนอาจจะเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขเหมือนครูนะคะก็เลี้ยงทั้งแมวทั้งสุนัขเลยนะคะก็วาดภาพเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของเรานะคะที่เราเลี้ยงอยู่นะคะหรือถ้าไม่มีนะคะก็ลองจินตนาการดูนะคะว่าเราอยากเลี้ยงสัตว์อะไรเลี้ยงนกเลี้ยงไก่นะคะก็แล้วแต่นะคะนักเรียนเลี้ยงปลาก็ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีในหัวข้อสัตว์เลี้ยงของฉันนะคะคนละ1ภาพด้วยสีไม้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ